เดี๋ยวดู damage ทาทาเกลียครับตี โอ้โห เนี่ย 9,000 กว่า 6,000 8,000 นี่คือชั้น 10 นะฮะ ดูดิ มันตีกระจายอ่ะ คือมอนเยอะแล้วยังไงอ่ะ เนี่ย ปาด ulti ไป
隙を見せるのはほんの一瞬だ。
แบ้งเข้าไป 50,000 กว่า แล้วก็กดมานี่ กด E ปาด
隙を見せるのはほんの一瞬だ。
แบ้งเข้าไป 150,000 ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะหยิบตัวละคร Childe Tartaglia มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวแบบรวบรัดว่าตรงไหนที่ต้องโฟกัส ตรงไหนที่เราต้องสนใจเป็นพิเศษนะครับผม ไชด์เนี่ยเป็น DPS ธาตุน้ำที่เก่งที่สุดนะครับในตอนนี้นะครับ เน้นและย้ำอีกทีหนึ่งว่าไชด์คือ DPS ธาตุน้ำที่เก่งที่สุดในตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังมองหา DPS ธาตุน้ำดีๆสักตัวหนึ่ง เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายที่จะเปิดหาไชด์มาใช้นะครับผม
俺の故郷の雪原でこんな風に立ってたら凍死してしまうよ。
แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี DPS ธาตุอื่นอยู่แล้ว อย่างเช่นมีธาตุไฟอยู่แล้ว มีธาตุไฟฟ้าอยู่แล้ว
<laughs>
มีคลีมีดีลุกอยู่แล้วนะครับ แล้วมองว่าธาตุน้ำมันยังไม่จำเป็น อันนี้เพื่อนๆก็สามารถข้ามได้นะ ไม่เป็นไรนะครับผม จุดที่ต้องโฟกัสของตัวไชด์เนี่ยมันมีอยู่ 2 อย่างนะครับผมไชด์มีจุดเด่นอยู่ 2 อย่างนั่นก็คือ อย่างแรกคือตีหมู่ได้ค่อนข้างรุนแรงและก็รวดเร็วมากๆนะครับ จุดแรกคือตีหมู่นะครับ จุดที่ 2 คือ damage ของ ulti ที่รุนแรงนะครับ มี 2 อย่างนี้นะครับผม การตีหมู่ของไชด์นั้นนะครับผมมาจากจุดนี้ครับ มาจากการปลดเลเวล 60 ขึ้น 70 ครับ มันบอกว่าเมื่อเราอยู่ในโหมดมีด เมื่อเราตีติด critical เราจะสามารถติด mark ศัตรูได้ mark นี้มันจะทำให้เกิดการตีกระจายด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับไชด์ถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดมีด เน้นนิดนึงว่าตีติด cri สักหน่อยนะครับ ตีติด cri ให้ได้บ่อยที่สุดมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ มอนที่ยืนรวมๆกันมันจะตายเร็วมากๆครับ ในจุดที่ 2 คือ ulti ของไชด์แรงนะครับ แรงมากๆนะครับไชด์ก็เลยมีหลายคนบิ้วไปในทิศทางของ ulti นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใน part ของ status ของตัวละครผมก่อนเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับไชด์ทาทาเกลียของผมนะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 2,471 นะครับผม มีความชำนาญธาตุนี่คือไม่มีเลยนะครับผม อัตรา cri อยู่ที่ 58.9% นะครับ ความแรง cri อยู่ที่ 151% นะครับ แล้วก็มีโบนัสความเสียหายอยู่ที่ 73%ครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ part ของอาวุธครับ อาวุธของทาทาเกลียของผมเนี่ย ใส่เป็น Skyward Harp ครับ ขัดเกลาขั้นที่ 1 ครับ ตีบวก 90 แล้วเรียบร้อยไซผมก็เลเวล 90 แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่โลก 7 แล้วนะครับ เลเวลนักผจญภัยผม 52 นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ไม่มีธนู Skyward Harp นะครับ จะใช้ธนูอะไรได้บ้างนะครับ ผมมองว่า Lush เนี่ยก็ดี อ่ะ ย้อนกันไปอีกนิดนึงนะครับผม จริงๆ แล้วอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ จุดโฟกัสแรกของไชด์คือตีหมู่ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไชด์สมควรใส่ Lush นะ แต่ประเด็นคือตอนนี้ artifact ที่มันทำให้เราตีหมู่ดีเนี่ย มันไม่มีเลยนะครับ เราก็เลยต้องมาเล่นในจุดโฟกัสที่ 2 นั่นก็คือท่าไม้ตายแรงนะครับ เพราะฉะนั้นไชด์ในยุคนี้เขาก็เลยเน้นมาใช้ตัว Skyward Harp มันทำให้ท่าไม้ตายแรงไง รัดมันไม่ได้เพิ่มอะไรเกี่ยวกับท่าไม้ตายเลยนะครับ ต้องมองย้อนกลับไปเพราะว่าเราไม่มี artifact ธาตุน้ำนะครับ artifact ธาตุน้ำเรายังไม่เข้าไชด์ณปัจจุบันนี้ยุคนี้ก็เลยใส่เป็นสาย ulti แรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตธาตุน้ำเข้ามานะครับ artifact ธาตุน้ำเข้ามารัดอาจจะได้หยิบมาใช้นะครับเพื่อนๆบอกไว้ก่อนนะอ่ะธนูอะไรที่สามารถใช้ได้อีกบ้างนะครับผม Skyward Harp เนี่ยใช้ได้นะครับธนูลัดเนี่ยใช้ได้ถ้าเกิดว่า artifact ธาตุน้ำเข้ามามันจะเป็นอะไรที่ OP มากๆครับแล้วก็ธนู Battle Pass นะครับ Battle Pass ก็สามารถใช้ได้นะ เนี่ยธนู Battle Pass สามารถใช้ได้นะครับผมสามารถอย่างที่บอกไปอะครับไชด์เป็นตัวตีหมู่และ skill ของธนู Battle Pass คือการดึงศัตรูเข้ามายืนรวมๆกันนะครับมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะดูกันต่อครับ ธนูน่าจะมีประมาณนี้นะผมว่าน่าจะมีประมาณนี้ที่ผมแนะนำส่วนธนู Amos Bow เนี่ย ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละแต่ธนู Amos Bow ยิ่งยืนไกลเท่าไหร่นะครับยิ่งยิงแรงเท่านั้นนะครับเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์บรรทัดล่างเนี่ยยืนไกลๆจะยิงแรงขึ้นนะครับธนู projectile อะครับ projectile ออกไปได้นานเท่าไหร่หมายถึงว่าธนูลอยอยู่กลางอากาศนานเท่าไหร่ก็จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่ประเด็นคือไชด์มันเป็นตัวตีใกล้ไงธนูนี้ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะอ่ะมาดูใน part ของ Artifact ครับ Artifact อย่างที่บอกไปฮะเมื่อเราเล็งไปในที่จุดโฟกัสแรกไม่ได้นะครับก็คือการตีหมู่ไม่ได้เพราะมันไม่มีเซตให้เราตีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเล็งในจุดโฟกัส2นั่นก็คือความเสียหายของท่าไม้ตายครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ Noblesse ครับแล้วก็ใส่เป็น Gladiator ครับ Noblesse 2 Gladiator 2 ชิ้นครับ Noblesse นะครับ drop จากดันนี้นะครับนี่เลย drop ตั้งแต่เลเวล35นะครับ40จะเริ่ม drop สีทองแล้วนะครับแล้วก็45เนี่ยจะการันตีสีทอง1ชิ้นนะครับผมแล้วก็ Gladiator drop จากดันบอส drop จากบอสทั่วไปเลยนะครับผมบอสน้ำนะครับบอสหมาป่าบอสน้ำแข็งบอสลมอะไรพวกนี้ drop หมดเลยนะครับ Gladiator นะครับก็มาฟาร์มกันได้นะครับนี่คือเซตที่ดีที่สุดนะครับสำหรับไชด์นะครับตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีนะครับไม่สามารถหา Gladiator ดีๆได้ไม่สามารถหา Noblesse ดีๆได้จะหาอะไรมาทดแทนผมว่ายังไง Noblesse ก็ต้องใส่นะในยุคนี้มันไม่มีอะไรที่มันดีกว่าอีกแล้วนะครับแต่ตัว Gladiator เนี่ยมันยังสามารถทดแทนได้ด้วย Bloodstain อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราตีธรรมดาตีกายภาพบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ใส่ Bloodstain ไปยิงธนูครับอยู่ในโหมดธนูบ่อยๆอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยก็เพิ่มความเสียหายได้เพราะว่า Gladiator มันค่อนข้างหายากนะครับมัน drop ยากอยู่เหมือนกันนะ อ่ะมาดูเจาะลึกใน part ของ Artifact อย่างที่บอกไปนะครับไชด์ของเราผมอยากให้เน้นย้ำไปที่อัตรา cri หน่อยหนึ่งเพราะว่ายิ่งตีติด cri บ่อยเท่าไหร่มันจะตีกระจายบ่อยเท่านั้นนะครับผมไชด์เนี่ยเป็นตัวที่ต้องตีติด cri เลยแหละนะครับอัตรา cri ที่สมควรมีสำหรับตัวทาทาเกลียผมว่าสัก 50-45% ขึ้นไปได้จะเป็นเรื่องราวอันดีนะครับพยายามบิวขึ้นมาหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมจะเน้นมาในทิศทางของออฟที่มีอัตรา cri ติดมานะครับชิ้นแรกผมมีอัตรา cri ติดมาครับมีพลังโจมตีติดมามีความแรง cri ติดมาครับชิ้นต่อมาผมก็มีอัตรา cri ติดมาเหมือนกัน 10.1% ครับมีพลังโจมตีติดมาด้วยนะครับ 5.8% ครับชิ้นต่อมาเนี่ยจะต้องเป็นพลังโจมตีนะชิ้นนี้เราจะต้องเลือกออฟนะครับผมชิ้นนี้มันจะเป็น option สุ่มนะครับเลือกเป็นพลังโจมตีครับแล้วก็หา option รองที่มีอัตรา cri ติดมา 6.6% ครับแล้วก็มีความแรง cri ติดมาด้วยนะครับ ชิ้นถ้วยเนี่ย ไชด์ยังไงแล้วก็ต้องใส่เป็นความเสียหายน้ำนะเพราะว่าความเสียหายน้ำมันคือ final damage นะครับคือเอา damage ของเราที่มีเท่าไหร่เราเอาไปบวกเท่านั้นเลยนะครับบวกเนี่ยบวก 46%เราตี10,000บวกเข้าไปเลยอีก 46%นั่นคืออีก 4,600 นะครับก็ต้องเอาความเสียหายน้ำเท่านั้นนะครับผมมีอัตรา cri ติดมา 5.4% ครับแล้วก็มีพลังโจมตีติดมา 10.5% ครับส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกไปเรามีอัตรา cri เยอะแล้วเพราะว่าผมใส่ธนูที่มันบวกอัตรา cri ไง Skyward Harp นี่คือบวกอัตรา cri นะมีอัตรา cri อยู่ 22% มีความแรง cri อยู่ 20% แล้วเมื่อเราโจมตีโดนเป้าหมายมีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายกายภาพ 125% เกิดขึ้นทุกๆ 4 วิด้วยนะครับผมเราใส่ธนูอัตรา cri นะครับเราก็มา boost cri dam ในตรงนี้นะครับความแรง cri ในตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่ธนูที่มันเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่อัตรา cri แล้วอัตรา cri ของเราน้อยเกินไปในช่องหมวกเนี่ยเพื่อนๆต้องมาใส่เป็นอัตรา cri นะครับ เน้น boost อัตรา cri ขึ้นมาให้มันได้เยอะที่สุดนะครับแต่ผมมีอัตรา cri เยอะแล้วก็ใส่เป็นความแรง cri ไปครับมีพลังโจมตีติดมา 10.5% ครับพลังโจมตีอีก14หน่วยนะประมาณนี้ครับใน part ของกลุ่มดาวไชด์ของผมเนี่ยปลดกลุ่มดาวครบ6กลุ่มแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจริงๆแล้วไชด์ไม่จำเป็นต้องปลดกลุ่มดาวก็เล่นได้นะโหดเหมือนกันขอแค่เราอัพพรสวรรค์เนี่ยอัพ skill เนี้ยเลเวล60เนี่ยมันจะสามารถมีให้อัพได้นะครับก็แค่นั้นเองนะครับมาอัพ skill นี้ตอนเลเวล60ก็พอแล้วนะครับกลุ่มดาวนะครับพูดถึงกลุ่มดาวนิดนึงนะครับลด cooldown เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะเพราะว่าในเมื่อเราติด cooldown ของโหมดมีดนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เล่นตัวอื่นให้นานขึ้นนิดนึงก็ไม่เป็นไรมั้งนานขึ้น 20% ไม่เป็นไรฮะ ตัวต่อมาครับคือเก็บเกจไวขึ้นเก็บเกจไวขึ้นก็ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับตัวนี้คือเพิ่ม damage ของโหมดมีดนะครับก็มีไว้ก็ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้นะครับการติด mark ของศัตรูนะครับเน้นและย้ำอีกทีหนึ่งนะครับย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับการติด mark ของศัตรูนะครับจะติดได้ทั้งหมด2แบบนะครับแบบแรกนั่นก็คือเราชาร์จยิงนะครับอยู่ในโหมดธนูนะครับและเราชาร์จยิงศัตรูจะติด mark น้ำไว้นะครับแล้วมันจะสร้างความเสียหายกระจายนะครับจากการชาร์จยิงของเรานะครับแล้วก็แบบที่2คือนะครับเราตีติด critical ในโหมดมีดนะครับมันจะสร้าง mark น้ำไว้มันจะสร้างความเสียหายกระจายเหมือนกันนะครับผมซึ่งเอฟเฟกนี้จะอยู่ทั้งหมด10วินะครับแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นอีก8วิตอนเราเลเวล20-30นี่แหละกลายเป็น18วินะครับผม สร้างความเสียหายเนี่ยจะดูตรงนี้นะครับจะดูในถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดธนูก็จะคิดจากตรงนี้นะครับ Riptide Flash นี่ครับ Riptide Burst นี้ตรงนี้นะครับ 15% กว่าๆเนี่ย 70% นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดมีดก็จะคิดจากตรงนี้นะครับผม Riptide Slash นะครับ 111%ซึ่งเยอะมากๆนะครับแรงมากๆเหมือนกันนะครับผมอ่ะมาดูในกลุ่มดาวต่อนะครับกลุ่มดาวกลุ่มที่4เนี่ยมันบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมดมีด มันจะสร้างความเสียหายกระจายทุกๆ4วินะครับถ้าเกิดสำหรับศัตรูที่ติด mark น้ำไว้นะครับมันจะระเบิดน้ำเองปกติแล้วเราต้องติด cri มันถึงจะระเบิดให้นะครับแต่อันนี้คือมันจะระเบิดเองทุกๆ4วินะครับและเอฟเฟกต์ของเรามาอยู่18วินะครับนั่นแปลว่ามันจะระเบิดทุกๆ4 8 12 16วินะครับมันจะระเบิดทุกๆ4วินะครับระเบิดทั้งหมด4ครั้งนะครับกลุ่มดาวกลุ่มที่5คือเพิ่ม damage ของ ulti ขึ้นมาอีกครับซึ่ง damage ของ ulti เนี่ยแรงนะทุกครั้งที่เราเพิ่มเวล damage ulti เนี่ยจะเพิ่มทีนึงนี่แบบ 50% นะครับและเพิ่มทีละ3เวลเนี่ยคือแบบเพิ่มขึ้นไปอีก 150% ถือว่าแรงมากๆครับในกลุ่มดาวกลุ่มสุดท้ายของ Tartaglia ของเราก็คือทุกครั้งที่เราอยู่ในโหมดมีดนะครับเมื่อเราอยู่ในโหมดมีดเรากด ulti ไปเสร็จปุ๊บมันจะไม่มี cooldown โหมดมีดในครั้งถัดไปนะครับนั่นแปลว่าเราจะสามารถอยู่ในโหมดมีดได้ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเรากด ulti ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีก็ได้นะครับมีก็ดีนะครับในโหมดนี้ก็คือเราจะบอกลาสายธนูไปได้เลยนะครับแล้วเราจะมา burst damage นะครับมา boost damage ใน part ของโหมดมีดตีกระจายกันรัวๆนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับพรสวรรค์นะครับผมอยากให้เน้นมาในทิศทางของ skill E นะครับให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับผมแล้วก็มา skill Q ตามมานะครับแล้วก็ skill นี้มีดีตรงที่มันจะเพิ่มเนี่ย Riptide Flash Riptide Slash นะ skill ตีธรรมดาของเราเนี่ยก็ต้องอัพไว้เหมือนกันนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่บอกว่ามันตีหมู่แรงเนี่ยมันตีหมู่แรงยังไงเดี๋ยวเราไปลง Abyss แล้วกันครับ Abyss ชั้น 10เนี่ยมีมอนส์ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมลง Abyss ชั้น 10 ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือจุดโฟกัสแรกนะคือจุดโฟกัสแรกคือตีหมู่นะครับของ Tartaglia เนี่ยคือตีหมู่แรงนะครับผมจะใช้ทีมแบบเมื่อกี้เลยนะครับจะมี2ไฟนะครับผมแล้วก็จะมี Tartaglia 1ตัวนะครับแล้วก็จะมี เอาฟิตออกแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะเอาบาบาร่าไปนะครับเพราะว่าบาบาร่าผมใส่สมุดสลับตัวนะครับสลับตัวแล้วเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะใส่ไป เดี๋ยวเราจะใช้บาบาร่าสร้างความเสียหายเพิ่มความเสียหายน้ำให้เพื่อนด้วยนะครับเพราะว่าบาบาร่ามันมี ปลดกลุ่มดาวขั้นที่2นะครับอ่ะผมอัพเอาผมเลือก skill โจมตีนี้นะครับ กดดูไม่ได้นะครับปลดกลุ่มดาวขั้นที่2นะบาบาร่าเมื่อเรากด skill heal อะครับอยู่ในสถานะ skill heal จะสร้างความเสียหายน้ำเพิ่มขึ้น 15% นะครับแล้วก็เราจะสลับตัวนะครับมาเข้าตัวอื่นเราจะได้ attack เพิ่มขึ้นอีก 48% เป็นอาวุธ3ดาวของบาบาร่าที่ผมใส่นะ มา
よし、出発だ。
ผมจะวางพื้นไฟแล้วกันฮะ
全力攻撃だ。
แล้วเราก็จะมาบาบาร่าครับ กด skill E ไว้ฮะแล้วก็ Tartaglia ครับเดี๋ยวดู damage Tartaglia ครับตี โอ้โห เนี่ย 9,000 กว่า 6,000 8,000 นี่คือชั้น 10นะฮะดูดิมันตีกระจายอ่ะคือมอนเยอะแล้วยังไงอ่ะ เนี่ยปาด ulti ไป
隙を見せるのはほんの一瞬だ。
แบงเข้าไป 50,000 กว่า มอนเยอะไม่ได้มีความหมายสำหรับ Tartaglia ฮะ ไม่ได้มีความหมายเลยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีเนี่ยมันยิ่งตีกระจายยิ่งติด cri ยิ่งตีกระจายนะครับ เนี่ยผมสามารถลงจบได้ภายในเวลาแบบ นี่คือชั้น10นะ เราสามารถลงจบได้ภายในเวลาแบบนาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย50วิอะไรอย่างเงี้ย นี่คือชั้น10นะครับ คือมันตีกระจายอ่ะเราอยู่ในโหมดมีดแล้วเราตีกระจายได้ค่อนข้างแบบมหาศาลอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใน part ของ skill ulti นะครับ skill ulti ที่ว่าแรงมันแรงได้ขนาดไหน เอาละครับมาเดี๋ยวผมจะมา test damage ของตัว ulti ของตัว Tartaglia ให้ผมของเรานะครับของผมให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผมกินอาหารเพิ่ม cri ไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ cri นะมันเสียเวลามันจะได้ ไม่ต้องมาเสียเวลาตีหลายรอบนะครับผมอ่ะเพิ่ม cri ไป 10% นะครับผมตอนนี้อัตรา cri ของผมนะครับจะมีอยู่ที่68นะครับแล้วก็มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว combo ที่ผมจะใช้ก็จะมีตัวสมุดของบาบาร่าเนี่ยเพิ่ม Attack 48% เป็นเวลา 10 วินะครับแล้วก็จะมีเบนเนตที่เรากด ulti ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มดาวกลุ่มที่2ของบาบาร่าเนี่ยเพิ่มความเสียหายน้ำด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ combo ค่อนข้างยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับเราจะเปิดด้วย บาบาร่านะครับตีให้มันน็อกก่อนนะครับแล้วก็สลับเข้า Tartaglia นะครับแล้วก็สลับไปเบนเนตต่อนะครับวางไฟวาง ulti เสร็จนะครับวางไฟเสร็จนะครับแล้วก็กลับมา ทาทาเกลียกด ulti จริงๆแล้ว มันต้องกลับมาบาบาร่ากด E ก่อนอีกหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่ามา ตอนนี้เราจะยังไม่กด E บาบาร่านะตีให้มันน็อกธรรมดาไปก่อนนะครับ ตีน้ำเข้าไป ตีน้ำใส่น้ำเข้าไป อ่ะพอน็อกเสร็จครับสลับเข้า Tartaglia ครับสลับเข้าเบนเนตครับกดวาง ulti ครับวางไฟเข้าไป วางไฟเข้าไปครับสลับมาบาบาร่าครับแล้วก็กดมานี่กด E ปัด
隙を見せるのはほんの一瞬だ。
แป้งเข้าไป 150,000ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ damage ได้ประมาณ 150,000ก็ถือว่า พอใช้ได้อยู่นะครับงงไหมงง combo ไหมผมก็งงเหมือนกันนะผมก็กดมั่วเหมือนกันนะ <laughs> นะครับประมาณนี้ครับสำหรับตัว Tartaglia ที่เรามารีวิวกันในวันนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ถามว่าต้องเปิดหาไหมถ้ามีก็ดีนะมีไว้ก็ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันออกจากตู้ไปแล้วอ่ะเราจะเสียดายนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีมันในครอบครองนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวธาตุน้ำที่ตีหมู่ได้ค่อนข้างรัวแล้วค่อนข้างรุนแรงนะ combo ได้กับ
他の執行官たちは何してるんだろうね。
ถ้าเรามีเวนติสักตัวหนึ่งนะเอามอนมาดูดรวบๆรวมๆกันไว้นะแล้วก็ทาทาเกลียยืนฟาดโป๊ะป้าโป๊ะป้าเข้าไปมันระเบิดแบบ
まあ、どうせわけのわからない壮大な計画とやらを進めてるんだろうけど。
ปุ้งป้างปุ้งป้างนี่ค่อนข้างแบบเถื่อนอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับ Tartaglia ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ผมมา ผมจะมีไลฟ์แทบทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จนประมาณตี 2ตี 3ตี 4นะครับ แล้วแต่วันเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้ามาสอบถาม อยากจะเข้ามาดูตัวละครตัวไหน อยากจะเข้ามาดู artifact อย่างเจาะลึกของตัวใด สามารถเข้ามาถามได้ในไลฟ์เลยนะครับผม ในช่องทางของ AikQ Channel ผมไลฟ์ทั้ง 2 ช่องทางทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ พิมพ์ AikQ Channel ได้เลยนะครับผม และอ่ะสุดท้ายนี้แล้วก็ฝากไว้หน่อยนะครับกับ Majestic Shop ครับเพจรับเติมเกมมือถือครับเป็นสปอนเซอร์ของช่องผมเองนะครับเพื่อนๆอยากจะเติมเกมมือถือนะครับแพ็คใหญ่สุด 3,000 เนี่ยลดเหลือ 2,600 บาทนะครับแพ็คอื่นๆก็ลดราคาเหมือนกันถูกสะดวกรวดเร็วปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนครับฝากไว้สักนิดหนึ่งนะครับผม วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วสวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ไปแล้วครับ